สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Anchan Channel กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะ เราก็จะมาเล่นเกมกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือเกม Identity V นะวันนี้ก็เป็น อี พี สามแล้วนะคะ อี พี หนึ่งเนี่ยน่าจะทำตั้งแต่สัปดาห์ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ อี พี ที่สองเนี่ยน่าจะเพิ่งจะคลิปล่าสุดนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ อี พี สามแล้วนะคะ ก็ Identity V นะคะ หลายคนถามว่าจะทำกันกี่ อี พี คะ ก็จะทำทั้งหมดนะคะ สิบ อี พี เนาะ ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างคะทุกคน โควิดระบาดนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะ ใครที่เรียนพิเศษนะคะ ก็หยุดเรียนพิเศษเนาะ แต่ไม่เป็นไร เรามาดูช่องของ Anchan Channel กันได้นะคะ อ่า ใครที่คิดถึงคลิปเรามาก เพราะเราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสัปดาห์หนึ่งได้อะ ก็ใครที่คิดถึงนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปติดตาม เอ่อ TikTok ของเราได้นะคะ ก็คือชื่อช่องว่าอันอันจิอันจินะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เข้ามาที่เกมแล้วนะคะ อ่า ก็ทุกคน นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือเพื่อนของเรานะคะ ทุกคนแบบเยอะมากเลยอะ ก็มีหลายคนเลยนะ เออ ใครเป็นเพื่อนเรามั่งเนี่ยในนี้โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะไม่มีการเชิญเพื่อนเนาะ เพราะเชิญนะคะก็ไม่มีใครมา แต่ว่าครั้งก่อนนะเราเป็นเล่นแบบแปด วี เอส สอง มาแล้วนะคะทุกคน นี่เพื่อนมาเร็วมาก แปด วี เอส สอง นะทุกคนแบบมันจะฟินมากเลย เพราะว่าผู้ล่ามีสองคนนะคะ นี่ไปสวนสนุกทางแสงจันทร์ วันก่อนเราไปอะไรนะ ความทรงจำลีโอป่ะ น่าเหลือเรานะคะ เราเป็นนักเต้นนะคะที่ใส่เสื้อสีทองโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเราเริ่ม ตอนนี้นะคะทุกคนเราเข้าเกมแล้วเนาะ เข้าเกมมาปุ๊บนะคะ ทุกคนเราก็เจอเครื่องไขรหัสเลยนะคะ ก็ไปไขรหัสนะคะ เพื่อนเรานะคะก็มีนักเต้นหญิงทนายหัวขโมยนะคะสองคน นี่ เราเป็นนักเต้นหญิงเนาะ ยังไม่รู้เลยนะคะว่า hunter เนี่ยเป็นตัวอะไรเนาะครั้งก่อนก็เป็นนักเต้นหญิงไปแล้วนะคะ หลายคนอยากบอกว่าอยากให้เป็นตัวละครอื่นบ้างนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาเนาะว่าอยากให้เป็นตัวอะไรนะคะ การถอดรหัสนะคะ เราต้องมีสติอย่างมากเลย ถ้าเราพลาดขึ้นมาเนี่ย hunter สามารถรู้ได้เลยนะคะ เราก็จะไขรหัสไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไขรหัสจะเสร็จแล้วนะคะ นี่อันนี้เราเจอเพื่อนแล้วนะคะ ทุกคนเป็นหัวขโมยนะหรือเปล่า เออน่าจะใช่ ใช่นะคะ นี่เราก็วิ่งตามเพื่อนไปนะคะ ทุกคน ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะวิ่งไปไหนเหมือนกัน เราก็จะมาช่วยเพื่อนไขรหัสได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนไขรหัสเสร็จกันเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ไขรหัสเกือบจะเสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ไขรหัสไปได้สองเครื่องแล้วนะคะ ก็เหลือสามเครื่องเนาะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนผีมานะคะทุกคน ตอนนี้ก็เหมือนกับปะเจอเพื่อนพอดีเลยนะคะ ว่าจะตามใครดีเรายังไม่รู้เลยนะคะตอนนี้ เราจะแวะขึ้นม้าหมุนดีไหมเนี่ย <laughs> ก็ต้องวิ่งไปก่อนนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยนี่นะคะเราก็กำลังวิ่งแบบไปหานี่ค่ะเพื่อน เพื่อนมาอีกคน โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ เพื่อนมา เราวิ่งไปทางนู้นเนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็จะวิ่งต้อนเขาไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ยิ่งที่เราวิ่งเยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคน มันก็จะแบบเพิ่มคะแนนให้เรามากเท่านั้น แต่วิ่งเยอะเนี่ยมันก็จะแบบอะไรอะทำให้เราแบบเสีย เสียไปได้เลยนะ นี่เหมือนหัวขโมยเขาจะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะคะแต่เหมือนกับ hunter ไม่ยอมตีสักทีอะตอนนี้นะคะเราก็วิ่งอยู่เนาะ นี่ค่ะทุกคนเราวิ่งแบบนานมากเลยนะ hunter ก็ไม่ตีสักทีเราก็ยังวิ่งตามหัวขโมยเหมือนเดิมนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ
ให้น้องเล่นบ้างนะเกมอะ
อือฮึ
อืม